เดินนี่ defense หน่อย บิวอย่าทำเล่นเอาจริงหน่อยลูก
คู่ถัดไปในสนามที่หนึ่งนะครับ คู่ถัดไปในสนามที่หนึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างเซนต์โยเซฟทิพวรรณกับโรงเรียนสมุทรปราการครับ และในคู่นี้ครับแซมเทคใช่ไหมครับชนะไปสิบต่อเก้าหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เอาสีขาวครับขอโทษครับ เป็นสารศาสตร์ วิเทศสุวรรณภูมินะครับ
เฮ้ยเก็บบอลหน่อยดิ เกลียดที่ไหน
เซนต์โยเซฟทิพวรรณลงสนามได้เลยลูก โอ้โหเซนต์โยเซฟนี่ มีปัญหาเรื่องของร่างกายหรือเปล่าครับเมื่อกี้นี้ เจอราชวินิตบางแก้ว เผาพลังงานไปเยอะเลย แต่เช่นเดียวกันครับคู่ถัดไปในสนามที่สองครับสตรีสมุทรปราการจะเจอกับราชวินิตบางแก้วครับในทีมหญิงครับในสนามที่สองนะลูกสนามฝั่งนู้นนะ จบจากอัสสัมชัญคู่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชูยียิงสองคะแนนครับไม่ลงครับบอลอยู่ที่บิวเก็บไปอีกหนึ่งคะแนน และในประเภททั่วไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับระหว่างโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการนะครับพบกับโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับในทีมหญิงครับ เอาละครับคู่นี้สนุกเลยครับ แต้มแรกเป็นของใครครับ อ้าวฝั่งนู้นครับชูยีครับข้ามบอลวางซ้ายอีกหนึ่งคะแนน ไม่ได้ครับ สองคะแนนจากเจอร์นี่ครับ เจ้าบิวอ้าวโดนบล็อกครับไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขิน นอกจากโดนบล็อกแล้วนะครับไม่ป้องกันอีกนะครับ เจ้าบิวครับ ชูยีครับให้กับ เจอนี่ยิงไม่ลงครับ แล้วโอ้โหไปให้ไปลูกนี้ โดนบล็อกไปครับ
เบล
เจ้าบิวเปลี่ยนมาตี้ลงไปครับ ที่ออกมาไม่ได้เหนื่อยนะครับแต่ว่าเขินนะครับ ที่ออกมาไม่ได้เหนื่อยเขิน โดนบล็อกด้วยไม่ป้องกันด้วยครับ โอ้โหได้หนึ่งคะแนนครับ แล้วดูมาร์ตี้ครับ
นี่ไหน
ไม่ลงครับ โอ้โหสเต็ปขาสวยเลยครับ มาร์ตี้ให้กับเจอร์นี่ยิงสองคะแนน ลงไหม ลงครับ อ้าวสองคะแนนคืนครับแหม เอาโหได้สมุทรปราการครับ ยิงสองคะแนนไม่ลงครับ ดูเจอนี่ยิงโอ้โหเลยอัพลูกนี้สวยงามครับ บอลอยู่ที่เจอนี่ครับ เจอนี่ให้มาร์ตี้มาร์ตี้ยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ อ่าไปอีกหนึ่งคะแนนครับอัสสัมชัญครับ โอ้โหหลอกสวยเลยครับลูกนี้ เตะขาดีมากนะครับนำไปห้าต่อหนึ่งแล้วครับ อ่าเป็นแทบวอลลิ่งหรือเปล่าครับ อ่าใช่ บอลที่บิวครับ บิวหมุนหมุนลูกนี้ลูกอย่าดังนะบิวโอ้โห ควรจะดัง แหมลูกนี้สวยงามครับเป็นคาถาครับ บอลอยู่ที่เจอนี่ยิงสองคะแนนดื้อๆเลยครับ คู่ถัดไปนะครับล่างนี้บางแก้วนะครับเตรียมตัวลงในสนามที่สองเลยนะครับพบกับโรงเรียนสตรีสมุทรปราการครับ สตรีสมุทรปราการยืนรอแล้วครับ เดี๋ยวรู้ครับ ระหว่าง บางนาตราดกับสุขุมวิทนะครับนี่ครับมันเป็นเรื่องของเขตแดนแล้วนะครับ ทีมดังย่านบางนาตราดครับ บางนาตราดกมอะไรครับบ้านนี้บางแก้ว กมเจ็ดได้ป่ะครับกมแปด โอ้โหหลอกสวยครับ หนึ่งคะแนนจากมาร์ตี้ครับลูกนี้ แล้วมาร์ตี้ยิงสองคะแนนไม่ลงครับ แต่ลูกนี้ give and go สวยงามครับ โอ้โหได้ยิงสองคะแนนคืนครับบอลอยู่ที่ชูยี ชูยี step side step ยิงสองคะแนนคืนไม่ลง โอ้โหหลอกลูกนี้ดีมากครับตบมือให้หน่อยครับโอ้โหไม่ภาษา หลอกสวยเลยครับ เอาเอาคืนเหมือนกันครับมาร์ตี้ไม่ลงครับ ได้อีกหนึ่งคะแนน ชูยียิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ หมดเวลาการแข่ง